try to play, but y o u never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody a n d s t a i n from the people who deceive me. m o d d y hands break through the chains, go free me. l o o k i n for change, l o o k i n for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. สวัสดีครับทุกคน For Fun Channel สูตรเปิดแพ็กไอคอนิกโมเมนต์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาครับ EP ที่79.1ขอบคุณผู้ไม่ประสงค์ออกนามครับ ขอบุญไอดีทดลองสุดทุกไอเดีนะครับมีทั้งผิดหวังและสมหวังมีทั้งได้และและก็ได้กิกไปนะครับคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่อย่าลืมอ่านรายละเอียดใต้คลิปนะครับผมลงให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดครับติดต่อ For Fun Channel ที่คอมเมนต์ปักหมดุดเช่นกันครับเพจไทยใบ o r Fun Channel นะครับมาสุดเราอีพีนี้คือ1 1 1 1, 1, 1ครับทุกคนไปดูข้อมูลแลดฟอร์ดครับ เออร์วินแลตฟอร์ดและเออร์วินครับ2ตัวสลับกันไปมานะครับ1 1 1 1หนึ่งครับทุกคนใช้กับไอดีอื่นอาจจะไปออกตัวอื่นนะครับระวังจะไปออกกิกนะครับไอดีนี้เปิดได้ประมาณ3ทุ่มนะครับทุกคนสรับคนที่ทักแชทเพจผมยังไม่ได้เข้าไปตอบนะครับพรุ่งนี้จะเข้าไปตอบให้ครับวันนี้ขอพักผ่อนกันก่อนเนาะเพราะว่าเดินทางมาทั้งวันแล้วนะครับขอบคุณครับทุกๆไอดีที่ฝากกันเข้ามา ช่วงเวลาที่เปิดได้บ่อยอย่าลืมครับข้อ7ที่คอมเมนต์ปักหมุดครับทุกคนมีหลายๆช่วงเวลานะครับสําหรับไอดีไหนที่เปิดได้ช่วงเวลาไหนบ่อยๆก็ลองไปเปิดช่วงเวลานั้นดูนะครับเน้นช่วงเวลานั้นน,น,นะครับที่เราเปิดได้บ่อยเนาะสำหรับตอนเช้าเน้น2ตัวเดียวครับตอนเช้าล็อกอินแรกของวันเนาะใครลองแล้วได้ผลก็เม้นบอกกันด้วยนะครับสำหรับใครมีสูตรอื่นก็เม้นบอกกันได้ใต้คลิปครับมากดซครับนับ 1 2 3 4 5ปล่อยครับคนไหนเข้ามาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดซับฝากกดซับฟอร์ฟันชั่ n แนลด้นะครับและฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และขอให้ทุกคนเปิดได้ไอคอนที่ต้องการใครกดไลค์คลิปนี้ขอให้เปิดได้ง่ายๆมาผมนะครับขอบคุณครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า for fun channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนละครับสวัสดีครับบาย Expect nothing less, you check as I'm chess. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon. No coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pen. it's a blessing. New focus, no guessing. Just bold and obsession, all in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill, no discretion. Your mind is a weapon. 11 11, it's time for